เห็นเยอะตัวไม่ได้บ่ลุงแดงๆนะ
อ๋อ นะ
<laughs>
ไม่เราไม่ให้แดงดีกว่า
เหรอ
บางทีอะสมมติว่า โซนนี้เราไม่แดงก็ดีไปอย่างหนึ่งแดงมัน
ครับ
ก็แดงเป็นโซนนี้
อ่า
ถ้าไม่แดงก็เป็นโซนนี้หรือจะมีผลเกี่ยวกับเลขล่างหรือเปล่าไม่รู้
รอ
มอก25ก็ไม่ว่ากันเลขล่างคือเราไม่กำหนดเลขล่างเท่าไหร่นะ
ครับ
สมมติถ้า5มาอาจจะเป็น25 05หรือ20ก็แล้วแต่เนาะ
อืม
จะมีเบิ้ลไหมถามกรณีน่าคิดเบิ้ลผมจะมองอยู่ มองไปที่เลขตัวเก่าเนาะ
เด็กตัวเก่า
เลขตัวเก่ามา2ตัวหรือมาตัวนึงก็เนี่ยที่เราแจงไปแล้ว เราลืมเขียนโอ้99เราก็เขียนแล้ว
นี่ฮะครับ
เบิ้ลตัวนี้น่าคิด
อือฮึ
เราจะเอาอะไรมาเติมก็ได้แล้วแต่ถ้าเป็น2ตัว แล้วอีกแนะนำอีกตัวหนึ่งคือ CC
เออแปลกนะ
CC
ซีหมายถึง รถลุงไหมรถเก๋งไหม
ไม่ใช่ มันจะเกี่ยวพันกับอะไรไม่รู้ผมว่า CC อ่ะ
ทำไม
ถ้าอีกตัวหนึ่งถ้าเบิ้ลนะ
ในบันไดเรา
มันจะมีคืออยู่ในอาจารย์แม่ละไปคิดอะไรมาก
ซีมีอะไรในจานแม่
CC
อ๋อ
44ตัวหนึ่ง77ตัวหนึ่ง ถ้าเบิ้ลนะ
ครับ
แล้วก็ปราบเซียนก็คือเราจะคิดไปตามบันไดด้วยก็จะมี00อีกตัวหนึ่ง
Set zero
มันมีโอกาสเป็นเบิ้ลเหมือนกัน
อ่า
ถ้าเราพูดไปตามมันก็เนื้อผ้ามันเยอะแต่
ครับ
เบื้องต้นเรายกสไตล์คือตัวเก่ามา2ตัวไว้ก่อนละ อาจารย์แม่น้องนั้นก็ปล่อยไปตามสไตล์แล้วก็รูด9รูดได้ประมาณหนึ่งแล้วเลือกเอาก็ได้แบบนี้
ครับ
ตัวที่เลือกผมก็ให้เน้นอยู่ประมาณสัก ไม่กี่ตัวนั่นนี่ แต่ใครจะปกติมันก็ทิ้งไม่ได้นะเรามองไม่ออก ตามสไตล์มันต้องออก97 97 91ตัวเดียวกัน บางคนก็ฝันได้93 39ก็มี FC ผมฝันอยู่แต่ผมก็ชอบอยู่นะ93 394อะไรแบบนี้ได้มันคือเลขที่เราแจงไว้แล้วถ้า9มานะ ไหลไปตามนี้อันนี้ถ้า9มารูด9มันก็อยู่ประมาณนี้แต่พยายามเน้น2ตัวเนอะ2ตัวมี475นี่เป็นเลขสูตร มันอยู่ในอาจารย์แม่นะ ตามที่ผมคิดไว้นะอันนี้ผมจะพูดปากเปล่าถ้าออกก็ออกไป คือให้พูดให้แนวคิดเราก็ไม่ใช่อันนี้เราจะไปตามคำนวณ
ลุงป๋องแล้วเนี่ย
เผื่อออกนะ
แตก
แต่ก็อยู่ในอาจารย์แม่ล่ะ เพราะมันเป็นสูตรอะไรสูตรหนึ่งนะผมจำได้อยู่
อืม
ผมเคยแนะนำแล้วรูดมาเป็น ทางอ้อมก็ได้ผ่ากลางหรือทางอ้อมก็ได้แบบนี้นะ
อืม
นี่ผมเคยแนะนำแบบนี้ก็ได้
ผมขอเพิ่มแค่ตัวเดียว
แอดจัดขอแถมมีที่มาอยู่นะ
อืม
แล้วก็สูตรถ้า9มาหลักสิบนะ ทำหลักก็ต้องมาหลักสิบ นะก็จัดตามนี้ พยายาม2ตัวเนื้อ3ตัวจัดเอาเองนี่ผมแนะกลุ่มไม่เฉยๆ
อืม
ตัวบนทำไมบางๆหน่อยๆเดี๋ยวออกมาวุ่นเลยนั่น <laughs> อันนี้หลักร้อยเปลี่ยนเอาเนอะเพราะว่าหนึ่งผมจะแนะนำให้รูด9ใครชอบ9อะไรสมมติชอบ91ก็เปอร์เซ็นต์ที่ความเป็นไปได้คือ391แบบนี้ สมมติใครชอบ93ก็293หรือ394อยู่แบบนี้ใครชอบ95ก็มี7มี596ก็มี597ก็มีอยู่ประมาณนี้นะกลุ่มตัวเลขถ้า9มาแบบนี้ส่วนมาก เราจะถอดมาจากบันไดเลยที่สุ่มเอา นะครับอันนี้คือหลักการถ้า9มานะ หลักสูตรแล้วก็กรณี นี้ก็น่าพูดถึงคือกรณีตัวเก่า2ตัวเบื้องต้นสตาร์ทที่97แล้ว9อะไรคือเราไม่รู้หรือ900หรือเราไม่รู้ แต่ตัวหลักก็ตัวเก่าลองแยกดูเรา5แทรกกลาง แล้วก็เบื้องต้นถ้าเบิ้ลมาก็มีโอกาสที่จะออก99กับ77อีกรอบก็ได้ นี่นะอันนี้หลักสูตร
หรือตัวเดิมเลยก็ได้
มีหลักสูตรอะไรที่เราไม่สอนสอนจนหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
เอาวันหวยออกมึนตึ๊บเลยทั้งเลขฝันเลขอะไรมาชนกัน
ไม่ได้เปิดเฮโลใช่ไหม
อันนี้คือเลขผมฝันอาจจะผิดพลาดอะไรก็ บางครั้ง FC ก็บอกว่าอาจจะเป็น954ก็ได้นะ954คือ เจ๊กเนาะรถมี4ล้อหรือเป็น44หรือเปล่า544อันนี้ถ้าเราตีไปเรื่อยๆมันก็ถือว่าอยู่ในโซนที่เราบอกหมด
มาเป็นขบวนเลย อืม
แต่เบื้องต้นเราเอาตามบันไดด้วย
ครับ
เรื่องก็เรื่องไปบวกบันได แต่ถามว่าบ้านเลขที่ผมเกี่ยวไหมเกี่ยวอยู่นะ5354แต่ผมไม่อยากเชียร์นะมี
ลุงก็ รักตัวไหนชอบตัวไหนก็
แค่จัดเอานะเราหลักสูตรนี่คืออาจารย์แม่เราก็ให้อยู่แล้วล่ะ
ตามนี้
ก็ตามโอเคมะ
ซื้อตัวไหนก็ปิดอั้นก็ลองดูจ้ะ
มันก็อาจจะมาออกบ้านเลขที่ผมก็ได้
แค่นั้นเอง
ถ้าอยู่ในบันไดมันก็มีนี่โซนนี้เขาอยู่ในบันไดหมดตัวนี้อยู่ในบันไดหมดเลย
จ้า
นะครับถือว่าลองไปจับดูนะสมมติว่า เมื่อกี้547เขาเคลื่อนมา547ต่อไปหลักสิบเขาจะเข้า9ก็เป็นตัวเก่าได้เข้า0ก็ได้ หรือจะมาถอยเข้า4หรือกลับมาที่2ก็ได้นี่มันจะเป็นสูตรของมันอยู่ในตัวแล้ว
ครับ
ถ้าไล่บันไดไม่ต้องไปไล่ไกลอยู่ในอาจารย์แม่ หลักสิบเขาสตาร์ทที่547ถ้าเขาออก9ก็คือ97ถ้าออก0ก็07หรือ กลับไปที่4อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้สินี่มันอยู่ในนี้หมด วางทิศทางอยู่ในนี้หมด เนาะ
เขียนให้มันจะเป็นยังไง
ปกติผมอยากเขียนแค่ตัวเดียวอะ แต่ฉัดบังคับเอาให้เขียนก็ลองดูเนาะ745ไปอีกตัว
อีกตัวหนึ่งไม่เสียหายหรอก
ไม่เสียหายเนาะ
ครับ
อันนี้10กีบอันนี้10กีบอันนี้10กีบ30กีบเอง
เพราะมันอยู่ในอาจารย์แม่เรา
เรา ไม่ไปเล่นเยอะเนี่ย
เราไม่ได้แตกเลขอื่นนะเราอยู่ในอาจารย์แม่
เราอยู่ในอาจารย์แม่หมด ฝันเห็นกุ้ง
มีแต่13
ต้องไปมุดครับ
ลุงป๋องคะเลขติด8ไม่จ่ายทุกตัวกรณีนี้เลขออกได้หลายตัว เราต้องคิดว่าหวยมี100ตัวแล้วตัวเลขถ้าหลักเดียวคือ มี10ตัวนะครับตัวอื่นก็ออกได้นะครับไม่ใช่จะออกแค่ตัวเดียวนะหวย มีตัวรองตัวเด่นนะครับ
ลองเชื่อลุงป๋องสักงวดสิ